การเตรียมพันธุ์โยนกล้าเป็นการทำงานที่ไม่ยุ่งยาก แต่ต้องการพื้นที่ราบเรียบสำหรับวางถาดเพาะกล้า มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เตรียมพื้นที่ขนาด สิบสองคูณสิบห้า ตารางเมตร สำหรับวางถาด ห้าสิบถึงหกสิบ ถาด ปลูกข้าวได้ หนึ่ง ไร่ สอง เตรียมวัสดุปลูกขนาดไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ประกอบด้วยดินละเอียด ขี้เถ้าแกลบ ขุยมะพร้าว อย่างละเท่าๆกัน คลุกให้เข้ากัน สาม โรยวัสดุปลูกลงในถาดครึ่งหลุม สี่ นำเมล็ดข้าวแห้งหรือข้าวที่แช่หนึ่งคืน หุ้มหนึ่งคืน อัตรา สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อไร่ หยอดลงหลุม สาม เมล็ดต่อหลุม ห้า หว่านดินตามลงไปให้เสมอปากหลุม เกลี่ยดินอย่าให้ล้นปากหลุม เพราะจะทำให้รากข้าวพันกัน หก นำถาดไปเรียงต่อกันในพื้นที่ที่เตรียมไว้ แล้วใช้กระสอบป่านปูทับบนถาด เพื่อเวลารดน้ำจะไม่ทำให้เมล็ดข้าวกระเด็นออก และช่วยรักษาความชื้น เจ็ด รดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น แปด เมื่อข้าวอายุ สิบห้า วัน หรือมีใบ สองถึงสาม ใบ สามารถถอนกล้าออกจากถาดนำไปโยนได้ แต่ก่อนหน้านั้นต้องงดการให้น้ำหนึ่งวัน เพื่อให้วัสดุปลูกแข็งตัวจับรากข้าว